แบรนด์ MAMI จับกระแสคู่จิ้นสุดฮอตซี-นุนิว ดันยอดขายครึ่งปีหลัง MAMI Beauty From Earth to You สร้างปรากฏการณ์ความฟิน กับสองนักแสดงคู่จิ้นชาวไทย ซีพฤกษ์พานิชและนุนิวชวรินทร์เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ได้จัดกิจกรรมสุดพิเศษ MAMI X ZeeNuNew To You Fan Party 2022 ณ โชว์ดีซีฮอลล์พร้อมเชิญแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน รวมไปถึงแฟนคลับผู้โชคดี 100 ท่าน ร่วมสัมผัสกับประสบการณ์ความฟินกับ MAMI ซีนุนิวเซรั่ม ปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับแบรนด์ MAMI ที่ได้ดึงสองคู่จิ้นสุดฮอต ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์สร้างความฟินในงาน MAMI X ZeeNuNew To You Fan Party 2022 โดยผู้บริหารมากความสามารถ คุณสัสิบุตรมานะนาวิกผล CEO แบรนด์ MAMI บริษัท IMG World จำกัด ได้กล่าวถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมเผยถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับซีนุนิว พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด เซรั่ม MAMI 3 สูตร และ special package กับเซรั่ม 2 สูตร เซรั่มซีพิกนุนิวพิก special package
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวแบรนด์ MAMI คู่กับพรีเซนเตอร์แรกของแบรนด์ค่ะ คุณซีแล้วก็คุณนุนิว แล้วก็ในช่วงตอนเย็นก็จะมี fan party ด้วยค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้ได้ร่วมงานกับทั้งน้องซีแล้วก็น้องนุนิวอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างคะ
ก็ ดีเป็นการร่วมงานที่ดีมากเลยค่ะแฟนๆของทั้งสองท่านก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะ
แน่นอนว่าอยากให้พูดถึงตัวเซรั่มล่าสุดหน่อยละกันค่ะ
ก็เซรั่มทั้ง 3 สูตรของเรานะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือมีส่วนผสมหลักที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็ทั้ง 3 สูตรนี้ก็มีส่วนผสมหลักที่แตกต่างกันช่วยแก้ไขปัญหาผิวในแต่ละด้านค่ะ
ค่ะอย่างแบรนด์เราอะค่ะจะแตกต่างจากสกินแคร์ในท้องตลาดทั่วไปยังไงบ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยคือ MAMI ถูกสร้างขึ้นมาจากความรักและความอ่อนโยนจากธรรมชาติ ก็เลยจึงเป็นที่มาว่าทำไมทุกๆผลิตภัณฑ์ของ MAMI ถึงมีส่วนผสมหลักที่มาจากธรรมชาติ เพราะอยากจะให้ผู้ใช้ทุกๆท่านรู้สึกดีเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ก็เลยเชื่อว่า ธรรมชาติจะช่วยฮีลจิตใจเราได้เสมอ ก็เลยอยากจะให้ลูกค้าได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไม MAMI นั้นโดดเด่นยังไง และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ MAMI แตกต่างก็คือ packaging เพราะว่าเราให้ความสำคัญในด้าน creativity ไม่แพ้กับ ผลลัพธ์แล้วก็ความปลอดภัย เพราะว่า พออยู่หน้าร้านหรือว่าอยู่ในขอโทษค่ะในออนไลน์เราไม่สามารถพูดกับลูกค้าสื่อสารได้ตรงๆ จะมีอย่างเดียวที่ทำเชื่อมเราระหว่างลูกค้ากับแบรนด์ของเราได้ก็คือ packaging ก็เลยให้ความสำคัญกับตรงนี้ให้ packaging ดู โดดเด่นให้ลูกค้าเข้าใจว่าตัวนี้ช่วยอะไรมาจากไหนและเข้าใจถึง brand identity ของเราด้วยค่ะ
แน่นอนว่าพอได้น้องทั้งสองมาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะ วางเป้าทางการตลาดยังไงบ้างคะ
ก็อย่างแรกเพราะว่าเราเป็นแบรนด์ใหม่ก็ต้องเข้มข้นเรื่อง brand awareness สักหน่อย แล้วก็ในระหว่างนี้เราก็ต้องสอดแทรกความรู้ตัวสินค้าเพื่อให้ดึงความสนใจกับกลุ่มลูกค้าของเรา แล้วก็มี activity หรือคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะช่วยให้ลูกค้า engage กับเราได้เรื่อยๆ เพื่อที่ให้เขาได้มี experience ที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะอ่ะถามน้องทั้งสองดีกว่า ได้มาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์ MAMI อ่ะน้องซีก่อน วันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับผม <laughs> แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมที่ทางพี่แพทแล้วก็ทางมามีได้แบบ ให้เราสองคนเป็นพรีเซนเตอร์ต้องขอบคุณมากจริงๆที่แบบไว้ใจเชื่อใจก็ครับผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของทางมามีอย่างที่พี่แพทบอกก็มีหลายตัวให้เลือกใช้กันแล้วก็มีความ product สวยด้วยก็ ฝากด้วยนะครับทุกคน
อย่างน้องนุนิวล่ะคะ
ครับก็ดีใจมากๆเหมือนกันครับที่ทางแบรนด์ MAMI ได้เลือกผมกับเฮียนะครับก็ต้องขอบคุณพี่แพตตี้มากๆเลยครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ MAMI มากๆเลยครับก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าแบรนด์ MAMI ก็เป็นแบรนด์ที่ผลิตภัณฑ์ที่มีความใส่เขา เอาไง ก็ทางแบรนด์ MAMI นะครับก็เป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องผลิตภัณฑ์มากๆเลยครับก็อยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะครับ
คุณเบตตี้ทำไมถึงเลือกน้องทั้งสองเป็นพรีเซนเตอร์คะ
ก็เพราะว่า อย่างแบรนด์ MAMI อ่ะกำเนิดมาจากช่วงที่ว่าเราทุกคนเจอสถานการณ์มากมาย แล้วก็กลุ่มคนรุ่นใหม่เริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นอย่างเราทุกๆคนนี้ก็เริ่มใส่ใจสุขภาพไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารความงามแพทก็เลยมองว่าทั้งคุณซีและคุณนุนิวเหมาะที่จะเป็น ตัวแทนของคนกลุ่มรุ่นใหม่เหล่านี้เพราะเขาทั้งคู่ก็ใส่ใจสุขภาพแล้วก็มี character ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์เซรั่มของเราก็เลยเลือกเขามาเป็นตัวแทนของแบรนด์ค่ะ
ค่ะ อย่างน้องซีอะค่ะเราเป็นตัวผลิตภัณฑ์ในแบรนด์เซรั่ม MAMI ตัวหนึ่งของเราเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ครับผมของผมเป็น MAMI Way to Use ครับผมเซรั่มของผมมันจะเกี่ยวกับริ้วรอยแล้วก็ความกระชับบนใบหน้าครับผม
ค่ะ ค่ะ
ใช่มันก็จะมีสารสกัดของสาหร่ายสีแดงครับผมแล้วก็มีส่วนได้ของคอลลาเจนบริสุทธิ์แล้วก็มีสารสกัดจากพืชต่างๆครับผมช่วยให้ริ้วรอยเราดูเลือนลดลงครับผมแล้วก็ผิวหน้ากระชับมากขึ้น ก็มีส่วนช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวด้วยก็ทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนครับผมแล้วก็ดูเด็กลงครับผมเผื่อทาตัวนี้นานๆจะได้ดูเด็กลงมาหนูบ้าง
ค่ะ อ่ะอย่างนุนิวล่ะคะ
ครับก็ <laughs> ของผมเป็น MAMI Be Bright Baby Serum นะครับก็เป็นเซรั่มที่ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นครับก็ในเซรั่มเนี่ยจะอุดมไปด้วยวิตามินที่สำคัญต่อผิวครับแล้วก็จะช่วยปรับโทนสีผิวให้สม่ำเสมอขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นครับในเซรั่มก็จะมีสารประกอบที่เป็นสารสกัดจาก Mixed Berry นะครับแล้วก็สารไนอาซินาไมด์ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราสม่ำเสมอแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะครับ
แน่นอนอยากให้ทั้งคู่ฝากถึงแบรนด์ MAMI หน่อยแล้วกันนะคะ
ครับผมก็ฝากแบรนด์ MAMI ด้วยนะครับผมเป็นแบรนด์ที่เราสองคนเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมแล้วก็ มีเซรั่มให้เลือกแบบว่าตามผิวหน้าแบบว่าของแต่ละคนเลยนะครับผมก็อยากให้ลองเปิดใจลองใช้ดูว่ามันดียังไงนะครับผมก็อยากให้เปิดใจใช้กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากแบรนด์ MAMI แล้วก็ZeeNuNew ด้วยครับฝากพี่แพทด้วย
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
น้องนิวฝากต่อนะครับ
ครับก็ฝากแบรนด์ MAMI เช่นกันนะครับอยากให้ทุกคนลองใช้ครับเพราะว่า คิดว่าทุกคนถ้าลองใช้แล้วต้องติดใจแน่ๆครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่อง packaging เนี่ยก็สวยมากๆเลยมีหน้าผมกับเฮียอยู่เป็นแพ็กเกจด้วยครับก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกิจกรรมต่างๆของทาง MAMI ด้วยนะครับก็ติดตามได้ทางโซเชียลทางช่องทางต่างๆของทาง MAMI ได้เลยครับ
อ่ะคุณแพทฝากช่องทางการจัดจำหน่ายหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์ถ้าหน้าร้านเราก็มีร้านที่สยามมีบิวเทียมมีคิสแล้วก็กำลังจะ launch ที่ Firster เร็วๆนี้ด้วยแล้วก็ในส่วนของออนไลน์นะคะก็จะมี Facebook Line Line Shop Shopee เว็บไซต์แล้วก็ที่ Konvy ค่ะ